เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ 2 เขาถามว่าจากสัญลักษณ์ความเป็นอันตรายในระบบ NFPA ของกรดไฮโดรคลอริก แล้วก็ แอมโมเนียเนี่ยสารเคมีใดเป็นอันตรายมากกว่ากันในด้านความไวไฟ ความเป็นอันตรายต่อสุขภาพ แล้วก็ ความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยาโอ้ยขอโทษค่ะในการเกิดปฏิกิริยา ในส่วนของระบบ NFPA เนี่ยก็จะเป็นระบบที่ใช้ในสหรัฐอเมริกาเนาะ เป็นระบบสากลที่ อเมริกาเนี่ยเริ่มต้นโดยที่ระบบ NFPA เนี่ยจะเป็นระบบที่ใช้สีในการจำแนก โดยที่เขาเนี่ยจะแบ่งช่องออกเป็น4ช่องด้วยกัน ช่องแรกเนี่ยสีแดงก็จะแสดงถึงความไวไฟ บอกความไวไฟ ช่องขวาสีเหลืองจะบอกถึงreactivity หรือว่าความว่องไวต่อการเกิดปฏิกิริยา ความไวในการเกิด ปฏิกิริยา อันนี้เนี่ยเราจะต้องจำได้นะว่าสีไหนหมายถึงอะไร แล้วก็ช่องไหนบอกอะไรบ้าง ต่อมา ฝั่งซ้ายที่เป็นสีน้ำเงินก็จะบอกถึงความเป็นอันตรายต่อสุขภาพ แล้วก็สุดท้ายช่องล่างสุดสีขาวเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของสมบัติเฉพาะอันตรายด้านอื่นๆ ที่เป็นสมบัติเฉพาะ โดยที่ หลักๆเนี่ย3ช่องบนเนี่ยเขาจะใช้เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นตัวเลข0ถึง4ที่แสดงถึงความอันตรายโดยที่0เนี่ยมีความเป็นอันตรายน้อยที่สุด แล้วก็4เนี่ยมีความเป็นอันตรายมากที่สุด เทียบกับตัวอื่นๆเนาะก็คือมันจะเทียบกันเองว่าตัวไหนเป็น0 1 2 3 4 เทียบกับสารอื่นๆสารเคมีทั้งหมด แล้วก็ในส่วนของช่องสุดท้ายเนี่ยก็จะใช้เป็นสัญลักษณ์ที่เอาไว้ แสดงแทนโดยที่ ตัวของพวกนี้เนี่ยก็จะนิยมใช้ในพวกอักษรภาษาอังกฤษหรือว่าบางครั้งถ้าไม่มีสมบัติพิเศษเนี่ยก็จะไม่เขียนไปเลยก็ได้ โดยที่ ในส่วนของถ้ามาดูกรดไฮโดรคลอริกกรดไฮโดรคลอริกเนี่ยความไวไฟเป็นศูนย์ก็คือกรดไฮโดรคลอริกเนี่ยไม่มีคุณสมบัติที่ไวไฟ reactive ได้บ้างเล็กน้อยในการเกิดปฏิกิริยา แล้วก็ เป็นอันตรายต่อสุขภาพค่อนข้างมากเนาะถึงระดับ 3 แล้วก็สุดท้ายตรงนี้คอย่อมาจาก corrosion หรือว่าการกัดกร่อน เพราะแสดงว่าคุณสมบัติของกรดไฮโดรคลอริกเนี่ยมีฤทธิ์ที่สามารถกัดกร่อนได้ หรือว่าบางครั้งเนี่ย อาจจะใช้เป็นกรด acid ก็ได้ ACID อันนี้ก็ใช้แทนของกรดไฮโดรคลอริกได้เหมือนกัน เพราะไฮโดรคลอริกเนี่ยมีสมบัติเป็นกรด ส่วนถ้าเป็นแอมโมเนียเนี่ยจริงๆตรงนี้เนี่ยแอมโมเนียมันจะไม่มีตัวนี้นะ ไอ้ที่พี่เอามาเนี่ยคือ W ขีดเนี่ยความหมายจริงๆก็คือมันจะแสดงว่ามันเนี่ยไม่มีน้ำ ก็คือต้องปราศจากน้ำห้ามมีน้ำตัวนี้ที่พี่เอามาเนี่ยคือแอมโมเนียแอนไฮดรัสก็คือเป็นแอมโมเนียที่ปราศจากน้ำมันก็เลยมีลักษณะของ W ขึ้นมาแต่ถ้าเป็นแอมโมเนียจริงๆเนี่ยไม่มีตรงนี้เนาะแต่ว่าสมบัติอื่นๆเนี่ยเหมือนกันเลยก็คือ ในเรื่องของความไวไฟก็คือเป็น1จริงๆตรงนี้ต้องเป็นสีแดงเนาะ รูปนี้มันผิดมันไม่สากลเท่าไหร่ ก็คือมีความไวไฟเล็กน้อย reactive ในปฏิกิริยาไหมไม่ reactive เลยแล้วก็มีความเป็นอันตรายต่อสุขภาพค่อนข้างมากอยู่ในระดับ3แล้วก็ ในส่วนของสัญลักษณ์อื่นๆเนี่ยนอกจาก W ขีดเนี่ยก็จะมีใน อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น OXY OXY เนี่ยจะแสดงถึงการที่สามารถเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันได้ อันนี้เดี๋ยวค่อยดูในอนาคตแล้วกันในอนาคตมันจะมีหลายปฏิกิริยาให้เรารู้จักแต่ว่าถ้าเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันได้มันก็จะย่อว่า OXY หรือบางครั้งแอมโมเนียเนี่ยอาจจะใช้อีกตัวหนึ่งก็คือ A นี่มีกฎแล้วใช่ปะ ALK ย่อมาจากอัลคาไลน์ตรงนี้เนี่ยจะแสดงสมบัติเป็นเบส นี่ก็จะเป็น5ลักษณะเด่นๆของพวก ช่องนี้ที่ควรรู้เอาไว้ส่วนที่เหลือก็0 1 2 3 4 เปรียบเทียบตามปกติสีแดงไวไฟสีเหลือง reactive สีน้ำเงิน อันตรายต่อสุขภาพ ดูตำแหน่งช่องด้วยก็ดีเนาะมันจะเป็นอย่างเงี้ยสากลแล้วก็ ข้อนี้เขาให้เราเนี่ยเปรียบเทียบความเป็นอันตรายในด้านความไวไฟของกรดไฮโดรคลอริกกับแอมโมเนียความไวไฟของกรดไฮโดรคลอริกกับแอมโมเนียแอมโมเนีย1ไฮโดรคลอริก0ดังนั้นข้อนี้คือ แอมโมเนียไวไฟกว่า แล้วก็ต่อมา ในเรื่องของ ความเป็นอันตรายต่อสุขภาพทั้งคู่เนี่ย ความเป็นอันตรายต่อสุขภาพเนี่ยเท่ากัน ก็คืออยู่ที่ระดับ3แล้วก็สุดท้ายความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยาสีเหลืองก็คือไฮโดรคลอริกว่องไวระดับ1แอมโมเนียว่องไวระดับ0ดังนั้นเนี่ยไฮโดรคลอริกมีความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยามากกว่า ดังนั้นสรุปข้อนี้จากสัญลักษณ์ความเป็นอันตรายในระบบ NFPA ของกรดไฮโดรคลอริกและแอมโมเนีย สรุปได้ว่าแอมโมเนียเนี่ยมีความไวไฟมากกว่ากรดไฮโดรคลอริก สรุปนะว่าแอมโมเนียไวไฟกว่า แล้วก็ไฮโดรคลอริกเนี่ยเกิดปฏิกิริยาได้ว่องไวกว่า แต่ไฮโดรคลอริกเกิดปฏิกิริยาได้ว่องไวกว่าแล้วก็สุดท้ายเนี่ยทั้งคู่ อันตรายต่อสุขภาพเท่ากัน ต่อสุขภาพเท่ากัน สรุปค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห คลิปความรู้ข้อนี้ดี เดี๋ยวแชร์ให้นะ